โรคเอ็นข้อมืออักเสบนะคะ มันก็ให้เราป้องกันละกัน ถ้าต้องรักษาเนี่ยต้องไปหาคุณหมอนะคะ แต่การป้องกันเนี่ยคืออะไร Rainbeau เนี่ยเป็นคนที่ทำออนไลน์ และอยู่กับมือถือกับคอมค่อนข้างจะตลอดเวลานะคะแต่ ช่วงที่เราได้พักเนี่ยยิ่งเราใช้เยอะ ใช้งานเยอะก็ต้องยิ่งรู้จักวิธีที่จะรักษาเขาได้เยอะนะคะ เพื่อที่เขาทั้งข้อมือหรือแม้กระทั่งหลังคอไหล่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งสายตาเนี่ย จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ อย่างมีคุณภาพเนาะนะคะ มองเห็นชัดเจน มือเป็นปกติดีนะคะ ใช้งานในเรื่องต่างๆได้มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อแรกคือการที่พิมพ์ไปนะคะ แล้วหยุดค่ะ ทุก 30 นาที แล้วยืดนะคะ สัก 5-10 นาทีแบบยืดง่ายๆ แบบขยับมือข้อให้เลือดมันไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ใจตรงนี้นะคะ ดีกว่านั่งไปแบบ 1-2 ชั่วโมงแต่ว่าไม่ได้ขยับเลย ขยับทีที่แกรก โอ้โห ทีเดียวหาแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ยืดทุกๆครึ่งชั่วโมง ขยับแข้งขา หรือแม้กระทั่งข้อมือเนี่ยนะคะ ให้อย่างที่สองก็คือว่าให้เอาหมอนนุ่มๆนะคะ มาวาง ให้มองดูนะ สังเกตตัวเองนะคะ เวลาเล่นมือถือเนี่ย เราจับมือถือยังไง หรือแม้กระทั่งตอนที่เราเล่นคอมเนี่ย เราวางข้อมือยังไงนะคะ สำคัญมากนะคะเพราะร่างกายเราจริงๆแล้วไม่ได้สร้างมาเพื่อที่จะใช้มือถือนานๆ หรือว่าคอมนานๆนะคะ เราถูกสร้างมาให้อยู่กับธรรมชาติใช่ไหมคะแต่เราก็เรียนรู้กันมาแล้วเราจะปรับยังไงส่วนมาที่ข้อ3เลยเนี่ย เทคนิคการปรับก็คือถ้าคนไหนเริ่มปวดแล้วนะคะ ให้ลอง ช่วงใช้งานแรกๆประคบน้ำแข็งนะคะ เพราะมันจะอักเสบเนาะ คนที่แบบรู้สึกอุ้ยมันรู้สึกบวมๆปวดๆประคบน้ำแข็งก่อนนะคะ เพราะมันจะมีการคั่งของเลือดนะคะ หรือการอักเสบแหละในเซลล์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพอมัน นานไปเนี่ยอาจจะต้อง ใช้ความอุ่นเข้ามาช่วยนิดนึงให้กล้ามเนื้อมันคลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนละกันนะ ดูแลสุขภาพนะคะ ข้อมือตัวเองนะคะ อย่าทำอะไรนานๆ หรือแบบไปเกร็งใช้อะไรมากๆเกินไปอ่ะ ขอให้ทุกคนหลุดพ้นนะคะ จากโรคทุกโรคนะคะ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับการทำงานหนักเกินไปนะคะ ให้ อยู่ในความพอดีละกัน แล้วก็เหมือนเราวิ่งมาราธอนอะเราก็ต้องค่อยๆไปนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ได้รับผลดีเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ขอพระเจ้าอวยพรละกันเนาะ ให้ร่างกายทุกคนฟื้นฟูกลับมาดีกว่าเดิมนะคะ วันนี้